แกงฮังเล
แกงฮังเล อืม
อืม อร่อย
ลาบดิบนะแต่ของทางเหนือก็จะใส่มะแขวนแล้วทำไงถึงได้เปลี่ยนรูปแบบการขายมาเป็นขายแบบขนมโตเกียวแบบ
ความจริงคือเป็นเพราะว่าโควิดแล้วน้องก็เลยเอามาซื้อแล้วน้องก็เลยอยากกินน้องก็เลยอยากเอามาขายเพื่อที่มันมีร้านอยู่ตลอดเจ้าคือเหมือนถ้าคนจะมาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาซื้อน้องได้เลยมันก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อ อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ขายดิบขายดีเลยโตเกียว
ใช่ จากวันละยี่สิบสามสิบกระปุกขายได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยกระปุกเลย
โอ้โห
เป็นไงคะ
ไม่ค่อยได้กิน
โอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
หากจะเป็นรถนั้นรักฉันก็คือฉันหากจะเป็นฉันนั้นฉันจะเป็นนาง ตะเกียบในก่อนไหมคะอร่อยนะ อันอันนี้เป็นรส ในหัวเจ้าของสกิปปี้ค่ะแล้วก็มีรสที่แค่เตยแล้วก็มีคอนเฟกโตยเจ้าหรือเอาใจอย่างไรรสเลย อันนี้คิดแค่จะกระปุกละหนึ่งร้อยค่ะแล้วก็ในถั่วจะห้าสิบแล้วก็คอนเฟกจะหนึ่งร้อยค่ะ เป็นสองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณจะเน้นแบกสังขารมาจากเชียงใหม่เลยนะคะเพื่อมาขายมีใครรับโตเกียวในกล่องไหมคะอร่อยนะ อร่อยนะ พี่ขาโตเกียวในกล่องไหมคะคือมีรสเนยนมเนทล่าเนยถั่วคอนเฟกคือพี่น้องก็เค็มแท้ค่ะ
ฟังสิ ช่วยฟัง
วิขอบคุณค่ะแต่ดัน อันนี้มีมีจริงๆของน้องมีทั้งหมดสี่รสค่ะมีรสเนยนมนูเทลล่าเนยถั่วคอนเฟกคิปปี้แล้วก็คิทแคทแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่รสคิทแคทกับคอนเฟกคาราเมลค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสองร้อยบาทค่ะ อุ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้ามีใครจะโตเกียวในกล่องมีไหมคะ มีใครรับโตเกียวในกล่องไหมคะเลยนะคะ มีรสเนยนมนูเทลล่าเนยถั่วของจะคือพี่เราก็คือแคทค่ะ
เฮียขอตังค์ซื้อขนมหน่อย
ค่ะเป็นสองร้อยบาทได้ได้ได้เลยค่ะ พี่ค่ะโตเกียวหนูอร่อยมาก ได้ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะอย่างละหนึ่งร้อยบาทจะเอาไปชิมอย่างละหนึ่งหรือว่าเอาหนึ่งก็ได้ค่ะ
อย่างละ
อย่างละอันเนาะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะมีใครอยากโตเกียวในกรอบอีกไหมคะ
หนูหนูหนู เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ร้านไม่ให้ขายขนมนะลูก เขาไม่ให้ขายลูก
คือหนูเห็นร้านนี้คนเยอะมากเลยค่ะหนู
คือแบบนั้นเขาไม่ให้ขายนะลูกแบบนั้นไม่ได้นะลูกเป็นแบบนั้นนะทุยมึงขายที่นอกมาก่อนลูก
ไอ้แม่แม่พูดอะไรค่ะ หนูขอหนูขอขายได้ไหมคะคือหนูมาจากเชียงใหม่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้วเห็นร้านนี้คนเยอะมากหนูก็เลยอยากมาขายร้านนี้ค่ะได้ไหมคะ
อ่าหนูช่วยแปลลูกช่วยแปลหน่อย
ไม่คือหนู คือหนูแบบไม่รู้จะไปขายที่ไหน สรุปให้หนูขายหนูขายหนูขายแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาก็เอาเอา
โอ้วิ่งเลยกู
หนูเดินทางมาถึงกรุงเทพมันเป็นมหานครเมืองใหญ่หนูไม่รู้จะไปขายที่ไหน
นี่ก็ขยันพูดยังพูดไม่ชัดเลยขยันพูดยังเลย โอ้ยไหนยายฟังไม่เข้าใจลูกเอาใหม่ดิ
คือที่นี่ ที่นี่มันคนเยอะค่ะหนูก็จะไปเอามาขายเยอะๆแบบมีคนมาซื้อหนู
อ๋อ
แล้วเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะว่าหนูไม่
อ๋อหนูจะขาย
อะไร อีหยังอีหยังเฮ็ดหยัง
ฮะ
ทำอะไร
ห้ามน้องก็แม่ขายของไง
ห้ามน้องเขา
จ้ามาห้ามเขานะ
มันต้องมีมาตรฐานเดียวกันที่ร้านนี่ใครมาขายหวยขายอะไรเดี๋ยวมันช่วงนี้โควิดอยู่จะมารบกวนแขกเราไม่ได้เพราะว่าบางคนมาขายไอ้ข้าวตอกแตกมาขายข้าวโป่งอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่อนุญาต
อุ้ยขออนุญาตขออนุญาตถามค่ะข้าวตอกแตกคืออะไรเหรอคะ
อนุญาต
อะไรนะ
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอีสาน ไอ้
อ๋อ
ข้าวตอกแตกก็คือว่าเราจะเอา เอาข้าวเอา
ค่ะฮะ
ครับ
ข้าว
อะไรนะคะ
โอ้กูจะงงภาษาหมดแล้วเราจะเอาข้าวข้าวเปลือกเนี่ยมาคั่วมันแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วก็เอาตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าเรียกว่าข้าวตอกแตก
ค่ะเจ้า เจ้า ตรงนั้น มันมีรสชาติ
พี่หนูอย่ามาอ้อมค้อม
อ๋ออ๋อ
อ้อมครับ
ไม่ได้หนูขายไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้ไปเลย
แต่ว่าโตเกียวนะ
พี่เป็นคนไม่ใจอ่อนอย่างนั้นหรอกลูก
ไม่แต่โตเกียวนะก่อนหนูอ่ะ
ไอ้โจ้มึงห้ามน้องเขาดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หนูจะไงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอกห้าม
หนูขายเถอะนะ
เดี๋ยวกูบอยก็ว่าอีกไม่ได้
ไม่หนูขายเถอะนะหนูมาไกลนะคะ
โอ้ย
ไม่ได้ มาตรฐานก็ต้องมาตรฐานเดียวกัน
เอาอย่างนี้
จริงๆไอ้นี้
หนูขายรถอะไรมั่งอะลูก
โตเกียวในกรอบของหนูมีไหนรสค่ะมีรสเนยนมนูเทลล่ามีถั่วสคริปต์แล้วก็มีเค้กค่ะด้วยแล้วก็ตอนนี้มีรสใหม่มาเสริมเป็นคอนเฟกคาราเมลไพเนเปิลแล้วก็คอนเฟกช็อกโกแลตด้วยค่ะพี่ยีนค่ะพี่ตุ๊กค่ะ
พี่บอกหมดเลย
พี่หนูมัน
อันนี้ ยุแต่ที่ผ่านมาพี่เหมาหมดเลยพี่เหมาพี่เหมาขนมทุกโลทุกรสทุกชาติเราจะได้ไม่ต้องมาขายให้เขา
พี่
เอาอย่างนี้พี่ได้เตรียมอาหารรสชาติเด็ดๆเพราะรู้ว่าหนูเป็นคนเหนือสาวเหนือขายโตเกียวสาวเหนือ
จริงเหรอคะ เจ้าเจ้า เจ้า
หูว่าสาวเหนือสิมาหามือนี่
เจ้าไปเรื่องอยากกินข้าวนะมันได้กินข้าวอย่างมาเลยค่ะ
โอเค มือนี่สาวเหนือต้อนรับสาวเหนือกำลังที่เป็นกระแสเลยตอนนี้ไป
เจ้า สุมาค่ะ
ไปเจอกันที่โต๊ะสุ่มมาเออ
สุมาค่ะแปลว่าแปลว่าขอโทษเหนื่อย
อันนี้ไอ้เมาหมดเลยเด้อ
เจ้าขอบคุณหมอ
เมาหมดเลยเมาหมดเลยโอเคโอเค
หมอขอบคุณค่ะ
คุณอีทลองขายสักโต๊ะดิ
ฮะ
ลองขายสักโต๊ะดิ
ไม่เพียงต้องพูดว่ามีตุ๊กตาในกรอบรถในนมแห้งในโทรศัพท์
ไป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  โอ้ย กู
จบแล้วชีวิต
เอาละครับผมได้ต้อนรับนะครับเขาเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเป็นแม่ค้าที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสในตอนนี้วันนี้เอาอาหารเหนือมาต้อนรับน้องเลยเพราะว่าน้องเนี่ย
จ้า
เป็นสาวเหนือนะมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็ นี่คือ
น้ำเงี้ยวเจ้านี่เป็นน้ำเงี้ยวอันนี้ก็เป็นอ่า
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอยไก่เจ้าแล้วอันนี้ก็เป็นลูกเจ้าอันนี้ก็เป็นไส้อั่วนี่ก็เลไก่ตูนแล้วก็อันนี้ลาบดิบเจ้าแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเด็กของคนเหนือเจ้าเป็นลูกดิบอะไรอย่างเจ้าค่ะมันก็จะเป็นดิบหมดอย่างนี้หมดเลยค่ะ
อืม
เขาพูดว่าไงนะ
<laughs>
เออ
ก็ ก็
อีหลากินได้บ่
เจ้า กินได้เจ้าน้องน้องน้องชอบฮะอ๋ออันนี้มันเป็น
อ๋อ
ของเหนือเฮาไงเจ้าแบบเขาก็จะกินกันอยู่แล้วเจ้า
ที่ร้านไม่มีนะอาหารเหนือวันนี้ครับ สั่งมาจากร้านครัวเพื่อนควรนะครับครัวเพื่อนควรนี่เป็นอาหารเหนือแถวคลองสีแหละอร่อยมากร้านเพื่อนผมเอง
เจ้า เจ้า
อืมคือที่เอาอาหารเหนือมาเพราะว่า
เจ้า
โอลีฟเนี่ยเป็นคนเหนือย่านกินอาหารอีสานบ่ได้เพราะว่าอาหารอีสานเฮานี่โอ้
เจ้า เจ้า มัน
มันมันมันก็ใกล้เคียงแต่ว่า
มัน เจ้า
อ้ายน่ะย่านโตกินบ่ได้
มีนักขนาดอ๋อแต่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  เออเขาเขาว่าอย่างมันจะมีออเดอร์มาอย่างตัวแต่ว่าอันนี้เขาก็มากระจายมีหลายอย่างแล้วก็มีไส้อั่ว
โอ้ย
เป็นอ๋อยายยายเป็นไรอ่ะ
แก้ปวดหัว
อ๋ออ๋อจริงเหรอคะยาย
อ่ะมาชิมเลยก่อนเลย
เจ้า
อืม
หลังจากไม่ได้กินข้าวหลายวันข้าวมื้อแรกก็ก็
เขายังงงตัวเขาเองหนูเคยสับสนตัวเองไหมลูกตื่นจำ
เดี๋ยว เจ้าน้องก็เป็นอยู่ตลอดเวลาเลยเจ้าแบบนี้
อันนี้อาหารที่ทานอาหารเหนือวันนี้นะ อันนี้ เขาเรียกว่าน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
อร่อยมากแล้วตัวนี้ครับ
น้ำเงี้ยวอร่อยมาก
อันนี้ข้าวซอย ข้าวซอยโอ้โหดูน่องไก่ดิ
ปะเด้อ
มันคือทีเด็ดมากที่นี่ขออนุญาตเลย วันนี้
น่ากินขนาดอ๋อ
เอาง่ายๆว่าวันนี้เนี่ย ผมถ่ายมาสองรายการแล้วเมื่อเช้าก็มีคนมาถ่ายคลิปที่ครัวสะแตกแดกตับวันนี้กินเยอะมากมายกินหนักจริงๆ
ใช่เออใช่พี่อีทแล้วพี่กินเยอะขนาดนี้พี่อีทมีวิธีดูแลตัวเองยังไงหรอคะ
อะไรนะ
ไม่คือ
เอาใหม่ดิ
ไม่คือแค่จะถามว่าพี่พี่คือกินเยอะมากไหมขนาดนี้พี่มีวิธีดูแลตัวเองยังไงหรอคะ
เขาบอกว่าพี่อีทกินเยอะขนาดนี้พี่อีทมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อ
นี่แหละใช่
เนี่ยยายเริ่มเข้าใจแล้ว
ว่าอยู่
ก็เนี่ยเออยังไงบอกน้อง
ยายเริ่มเข้าใจแล้วมา
บอกเลยนะครับผู้ชมครับ
มา
มีหลายคลิปแล้วที่พี่อีทน่ะ บอกหลายๆคนบอกเคล็ดลับบอกตัวช่วยที่จะเวลาพี่อีทกินอาหารหนักๆนะครับ
อืม ใช่
ทานอาหารหนักๆเป็นกรดไหลย้อนกินแบบโอ้กินหนักมาก
ส่วนมากกินเท่านั้น อือหือ ใช่ใช่เพราะไม่ไม่กินเยอะไงคะอุ้ย
ผมบอกได้เลย นี่เลย อัลฟาคอลฟิวพัทนะครับตัวนี้เลยคือตัวช่วยของพี่อย่างวันนี้ถ่ายไปสองรายการตอนเช้าก็ถ่ายมารายการหนึ่งเขามาถ่ายรายการเป็น YouTube มาแนะนำเอ่ออาหารเรานี่แหละเออ
อาหารใช่ไหมคะ
ก็ต้องกินลาบกินก้อยกินจุพอตอนบ่ายมาก็มาเจอเนี่ยมาถ่ายคลิปวันนี้
อืม อาหารเมืองอีกใช่
อาหารเมืองอาหารทางเหนือเราก็จะมีโอ้โหมีจุมีนี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผู้ชมดูนี่
เหนืออีก แกงฮังเล
ดูแกงฮังเลดิ
อันนี้เป็นแกงฮังเลนะคะของเราเป็นคนเหนือค่ะ
ฮังเล
เออเนี่ย <laughs> ฮังเลเนี่ยอย่างมัน
ใช่ค่ะ
เราเจอทั้งมันทั้งเผ็ดเนี่ยตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าอัลฟาคอลฟิวพัทเป็นตัวช่วยเลยใครที่ชอบทานอาหารแล้วเวลากินอาหารแบบเผ็ดนิดเผ็ดหน่อยก็โอ้โหเนี่ยแสบท้องอันนี้สำคัญเลยกินแล้วนอนเป็นกรดไหลย้อนนะครับผมก็มีตัวนี้แหละผมก็เป็นคนนั้นคนหนึ่งที่เวลาทำงานเล่น
ทั้งดิบด้วยนะ แซ่บ
ใช่คือใช่เวลากินเยอะๆมันก็เป็นแต่ตัวนี้จะช่วยได้ใช่ไหมคะ
คอนเสิร์ตเสร็จ นี่แหละ ตัวนี้ช่วยได้นะครับเราเราช่วยได้ผมบอกหลายๆคนไว้เลยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดาราศิลปินหลายๆคนโทรมาถามหรือว่า inbox มาถามส่ง message มาถามว่า
ค่ะ
พี่อีทผมเห็นพี่อีทถ่ายรายการเดือน
กินเยอะมาก
พี่ถ่ายรายการนี้นะหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคลิปพี่ต้องออกสามคลิป
อือหือ
สองวันต่อหนึ่งครั้ง โอ้บางครั้งเราก็ต้องถ่ายเป็นสต็อกเอาไว้บางครั้งเราก็ คืองานมันมีทั้งรายการ
และและยังไม่รวมกับที่คนอื่นเขามาถ่ายอีก
ใช่มันต้องกินบ่อยๆเพราะถ้าเราไม่มีตัวช่วยมันไม่ได้คือร่างกายเรานะผู้ชมครับเวลาเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยที่มันสะสมมากๆมันไม่ย่อยออกมามันไม่เอาสิ่งที่มันไม่ดีออกมานี่
ใช่ไหมคะ มันเยอะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการล้างลำไส้ผมว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วยผมแนะนำตัวนี้นี่ให้ผู้ชมเลยแล้วก็ให้น้องอ่าโอลีฟเลย
อุ๊ย คุณใส่ง่าย
ใส่ตู้เย็นไว้ที่บ้านเลยกินได้ทั้งวันกินได้ทั้งครอบครัวนะครับนี่หนึ่งช้อนทดแทนผักได้ถึงสิบกิโลกรัมเลยนี่ดูครับเราใส่เข้าไปนี่เห็นไหม
ๆโอ้
ดูมันละลายดิ แค่ช้อนเดียวนี่ดูสิ
ตู้แทบไม่ต้องคนเลย
เนี่ยดูสิเราใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้ทั้งวันกินได้ทั้งครอบครัวเลยก็ได้
อ๋อ กินเหมือนกินทางน้ำดื่มได้เลย
แทนน้ำดื่มได้เลยหรือว่าใครอยากกินเย็นๆก็เอาน้ำแข็งใส่แก้วก็สามารถเทได้เลยอ่าลองดูนะฮะเนี่ย
กินได้เลย
ใครที่ชอบกินอาหารรสจัดๆกินเข้าไปแสบท้องลองดูลองดูขอแก้วหน่อยครับพี่โชคอย่างเฉพาะโอลีฟช่วงนี้งานเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช
งาน่เยอะหนูกินอะไรแบบพี่ว่าต้องไป กว่ากว่าจะถ่ายงานเสร็จกว่าจะได้นอน่มันก็ต้องดึกเนี่ยต้องรักษาและดูแลตัวเองเนี่ยดูตัวช่วยนี่อ่านี่
ใช อันนี้ให้พี่ผม
นี่ให้ยาย
นี่ครับผู้ชมครับ
นะ
อุ๊ย คือ
อืม
ไม่มีรสชาติกินง่ายกินง่ายด้วย
เหมือนกินน้ำเปล่า
นี่แหละ
อ๋อคือเหมือนทำแทนน้ำเปล่าอะไรอย่างงี้ได้เลย
ทานแทนน้ำเปล่าได้เลยนี่นี่
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้นะครับผู้ชมครับ อัลฟาคอลฟิลพัทนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็น อ่าคอลฟิลนะครับที่ผลิตมาจากต้นอัลฟาฟานะครับหนึ่งช้อนสามารถแทนผักได้ถึงสิบกิโลเลยนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบมื้อหนักๆคนที่ชอบปาร์ตี้กินหมูกระทะกินแบบโอ้โหทั้งวันทั้งวันเนี่ยกินแล้วไม่ถ่ายหลายวันก็มีนะครับตัวนี้เลย
ค่ะ ตัว
กินเข้าไปตอนเช้ารู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยขับของเสียออกมาเขาเรียกว่าล้างสารพิษในลำไส้ด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าบางคนมีพุงนะกินตัวนี้เข้าไปพุงยุบเลยนะครับนี่ฝากไว้เลยนะครับ
เลิศเลิศ
อัลฟาคอลฟิลพัทนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับนี่ สองกระปุกนะครับในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมไปเลยครับอีกหนึ่งกระปุกนี่แถมไปเลยแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับ
ฮะ ยังไม่พออีก
เรามี ขนาดพกพานะครับนี่อีกหนึ่งกล่องรับไปเลยในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่
โปรดีสุดๆ
อ่า สามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับ ไลน์ แอด เรียวอิลิกเซอร์นะครับหรือว่าที่ Facebook เรียวอิลิกเซอร์นะครับผู้ชมครับหรือว่าที่วัตสันหรือว่าที่ร้านบูธนะฮะผู้ชมครับนะแล้วก็ที่ร้านขายยาโลตัสแล้วก็ร้านขายยาเพียวที่บิ๊กซีนะครับผู้ชมครับแล้วก็ร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะครับฝากไว้เลยนะครับผู้ชมครับโอ้โหขาไก่เขาใหญ่มากเลยนะเนี่ยขออนุญาต
ยายอยากรีบมามาหนูตักให้
เอานี่ใส่
อืม
เอาใส่ ยายยายใส่จกไปเลยเล็บของยาย
อืม
สุมาด้วยค่ะ อม อืม โอ้โห
เฮ้ย นี่
แกงทำไม
แกงฮังเลดูมันเนี่ย
ค่ะ
คุณยายขอ
กินเข้าไปฮะไม่ต้องห่วงเลย เรามีตัวช่วยอย่าง อัลฟาคอลิฟิพัทไม่ต้องห่วง อืม
อืม
อืม อืม
อืม อร่อย
อีน้องอีน้องกินเลยดิ
อันนี้คืออันนี้จะ ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
จะอันนี้หนึ่งสองอัน
อืมนะ ไส้อั่วคือไส้อั่วมั้ย
ไม่ค่ะไส้อั่วก็คือไส้อั่วไส้ของอั่ว
อืม
ไม่ใช่ไส้อั่ว
อืมอร่อย เนื้อการ
ต้องลองนี่
อืม
น้องต้องลองนี่
ยาย
อันนี้ครับผู้ชม ลาบดิบนะแต่ของทางเหนือเขาจะใส่มะแขวน
หืม
เขาจะใส่มะแขวน
มักก่อน
แต่ว่าเครื่องในเขาจะทำให้สุกก่อน อืม
กินได้
อืม อืมโอลีฟอาจจะไปสัมภาษณ์จากหลายๆรายการมาเยอะเลยพี่ว่า
เจ้าเจ้า
อาจจะเล่าเรื่องราวตัวเองมาเยอะแต่ว่าพี่อีกกับยายโจ้ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้ดูเพราะว่าต้องต้องทำงานก็คืออยากจะทราบหน่อยโอลีฟเนี่ยเข้าวงการได้ยังไงลูก
พวกเรา ไม่ไงคือจริงๆโอลิฟแบบเป็นแม่ค้าอยู่แล้วขายขนมโตเกียวเนยกรอบอยู่ที่เชียงใหม่เจ้าก็เลยเหมือนแบบว่า แล้วเข้ามาแต่พอหลังจากที่โอลิฟใส่เสื้อนี่ตัวนี้
อืมอืมอืม
แต่ว่าตอนที่โอลิฟใส่ตอนที่โอลิฟขายอยู่ที่เชียงใหม่โอลิฟไม่ได้ใส่ข้างใน
อืม
อุ้ย
ใส่แบบเดิมได้ไหมลูก
อะไรนะ
ใส่แบบเดิม
เอาไหมคะ
ใส่แบบเดิมโอ้ไม่ได้โอลีฟเนี่ยมีแล้วมีคนรู้จัก ก็ตอนที่โอลีฟเนี่ย ขายขนมโตเกียวซึ่งเป็นข่าวโด่งดังมากน่าจะประมาณถึงปียังลูก
ใช่ เจ็ดเดือนค่ะ
ก่อนหน้านี้โอชิโอลีฟทำอาชีพอะไรครับ
ก่อนหน้านี้น้องขายออนไลน์แต่ว่าก่อนที่โอลิฟจะขายโอลิฟน่ะขายโตเกียวเนยกรอบมา หกเดือนแล้วนะกว่าที่จะเป็นกระแส ก่อนหน้านั้นอีกคือไม่ได้ว่า
อ๋อ
น้องน้องเปิดมาปุ๊บน้องน้องมีกระแสเลยคือน้องขายมาก่อนหน้านี้แล้วหกเดือน
แล้วทำไงถึงได้เปลี่ยนรูปแบบการขายมาเป็นขายแบบขนมโตเกียวแบบ
ความจริงคือเป็นเพราะว่าโควิดอ่าแรกคือโควิดแล้วก็ด้วยความที่โอลิฟชอบกินขนมโตเกียวในก่อนนี้อยู่แล้วแล้วคือเชียงใหม่เป็นเป็นจังหวัดที่
อ่า
ไม่ไม่ไม่มีร้านที่ขายขนมแบบนี้เลยคือถ้าจะกินได้ต้องไปตามตลาดนัดหรือตลาดตามกาดหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่ามันบอกให้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็เลยเอามาซื้อแล้วน้องก็เลยอยากกินน้องก็เลยอยากเอามาขายเพื่อที่มันมีร้านอยู่ตลอดเจ้าคือเหมือนถ้าคนจะมาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาซื้อน้องได้เลยมันก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า เมื่อ อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้ว แล้วเมื่อก่อนในลิ้นพันกันอย่างนี้ไหม
คือน้องอ่ะเป็นคือลิฟอ่ะเป็นคนพูดอย่างนี้ใช่
คือตั้งแต่ทำนมมาแล้วหรือว่าทำนมมาเพิ่งเป็น คือทำนมมา
เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วโดยเฉพาะเวลามอง คือจะดังแบบนี้เลยคือแบบเวลาแต่เวลาน้องอู้ขายขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะอู้อย่างนี้ตลอดเลยอู้แบบขนมมีค่ะมีอะไรอร่อยมาก
เออ ขายของออนไลน์แล้วมาขายโตเกียวพอเป็นข่าวขึ้นมาก็มีคนไปซื้อเยอะเลยนี่มันคือจุดขายนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันไอเดียมันมาจากไหนลูกการที่ขายขนมโตเกียวแล้ว
คือ
ใส่เสื้อแหวก
หนูอ่ะเช่าร้านขายขายขนมอ่ะอยู่หน้าร้านเสื้อผ้า
อ๋อ
ใช่มันมีอะไรติดอ่าตรงนี้ใช่ไหมอ่าค่ะแล้วก็มีอ๋อตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม เออเออ
ตรงนี้เออค่ะอยู่หน้าร้านเสื้อผ้าค่ะแล้วก็เวลาร้านพี่พี่เจ้าของร้านเสื้อผ้าเขาที่ให้หนูเช่าหน้าร้านเขาก็ใจดีเวลาเวลาอะไรมาอย่างเงี้ยหนูซื้อชุดอะไรของเขาอ่ะเขาก็เลยให้น้องอะใส่รีวิวลงให้หน่อยได้ไหมลงเพจพี่เขา
อืม
และพอดีวันนั้นที่ใส่ตัวเนี้ย น้องใส่มาแล้วใช่ไหมมีพี่คนนึงเขาอ่ะเป็นคนดังหมายถึงดังในเชียงใหม่เขาบอกว่าเขาจะมารีวิวร้านขนมให้ลีฟ
อ่า
ก็คือบอกว่าเออเดี๋ยววันไหนพี่ว่างเดี๋ยววันไหนว่าไอ้ว่างไอ้เข้าไปรีวิวร้านที่นู่นเนาะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพออยู่ๆน้องก็จบไปแล้วก็ผ่านผ่านไปสองสามอาทิตย์เนี่ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าเออน้องเดี๋ยวไอ้เข้ามาแล้วน้องก็ใส่เสื้อตัวนี้มาอยู่แล้วแล้วพี่เขาก็แล้วพี่เขาก็อยู่ๆพี่เขาก็เข้ามาเลยบนหน้าพี่เขาก็เข้ามาเลยแล้วน้องก็เลยแบบพอเข้ามาปุ๊บน้องก็เอ้ยเดี๋ยวน้องใส่เสื้อตัวนี้แล้วน้องก็ทำขนมแล้วพี่เขาก็ทายน้องไปแล้วก็เอาไปเลยแล้วพอแล้วพอพี่เขาเอาไปตัดลงของช่องพี่เขาไม่ก็แล้วพอคราวนี้เอาตัดลงปุ๊บวันต่อมาก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้มาเลย
อ่าไอ้น้องอ่าอ่าไอ้น้องไอ้น้องหยุดแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้สรุปให้
แล้ว
อีท
คือว่า
ใช่
สงเคราะห์ยายอีกสักดอกดิ
จะได้ชื่น
ไม่คือรีบอยาก
คือจะเล่า
อธิบาย
<laughs> เข้าใจหนูแล้ว
ให้พี่ฟังเหรอค่ะ
คือ โอลีฟเนี่ยขายขนมโตเกียวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
พอวันหนึ่งเนี่ยมีพี่คนหนึ่งที่เขาเรียกคล้ายๆเป็นเน็ตไอดอลนี่แหละเป็นคนมีชื่อเสียงบอกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะที่ร้าน
ใช่ใช่ในเชียงใหม่ ใช่ใช่ถ้าวัน
ก็เลยมารีวิวให้
ใช่
วันนั้นโตเกียวขนมโตเกียวพอพอพี่เขารีวิวไปก็เริ่มมีคนรู้จักขึ้น
ใช่ไม่วันต่อมาพอลงมันเป็นไวรัลวันต่อมานักข่าวมาเลย
นั่นแหละวันต่อมานักข่าวมาเลยก็แค่นี้
นักข่าวทุกช่องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินในกรอบไหมคะตอนนี้มีรสใหม่ด้วยเป็นรสสคิปปี้นูเทลล่าอย่าลืมมาลองกันนะกระปุกละห้าสิบบาทแล้วพอวันนั้นมันมีนักข่าวมาก็ก็เลยก็เลยเป็นที่รู้จัก
เออ เออ อ่าก็เลยเป็นที่รู้จัก
เลยทันที
ขายดิบขายดีเลยโตเกียว
ใช่ จากวันละยี่สิบสามสิบกระปุกขายได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยกระปุกเลย
โอ้โห โอ้โห
คือแบบสิบเท่าอะค่ะ
ใส่เสื้อตัวนี้ไหมมีหลายตัวไหมเสื้อเนี่ย
ใช่ค่ะ มีมีหลายตัวค่ะแต่ว่าเป็นสีส้มนะใช่ค่ะ
ขอ ขอขอยายดมได้ไหม เสื้อ
เป็นไงคะ
ไม่ค่อยได้กิน
โอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ถอด ลองลองไม่เพราะหนูหนูมีหลายตัว หนูมีหลายตัวจริง
ยายชอบยายชอบจังเลย
ผู้ชมครับที่ผมพูดตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมจะ แนะนำให้เยาวชนหรือ
ใช่ใช่
หลายๆคนที่ดูตรงนี้มาทำแบบเหมือนน้องโอลิฟนะครับไม่ใช่ว่าไปขายใส่เสื้อแล้วขายของแบบนั้นไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ มันมันเป็นจุด
อันนี้มันเป็นหลักจุดขายของน้องแล้วก็เราอยากผมอยากให้มองถึงว่ามันเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
ค่ะ
เลี้ยงชีพตัวเองผมว่าอยากให้มองจุดนั้นมากกว่า
ขอบคุณค่ะ
อาจจะเป็นวิธีอื่นก็ได้หลังจากนั้นก็มีงานมีการเข้ามาเรื่อยๆเพราะต้องขอบคุณคนที่พาหนูมาถ่ายก็ต้องโกบอยนะผมเห็นอยู่นะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าเขาถามจริง
เฮ้ย
ถามจริงโกบอยชอบหนูป่ะเนี่ย
ไม่ใช่โกคือ ไม่โกคือผู้มีพระคุณ
ถามจริงๆโกบอยไม่ได้ชอบหนูจริงๆไหมเขาเขาเขาจีบไหมเขาจีบไหม
ไม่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 ค่ะก็มีแบบว่าหนูปรึกษาอะไรอย่างนี้บ้างเฉยๆแต่ว่าไม่มีอะไรอะ
ไม่นะ มีแอบไปกินข้าวกันสองคนไหม
ไม่มีค่ะมีแต่ไปหลายคน
เออนะโอเคนะเออนี่แหละแล้วคราวนี้จริงๆแล้วเป็นคนภาคเหนือเกิดที่เชียงใหม่เลยไหม
เกิดที่เชียงใหม่เลยไหมไม่ค่ะคือตอนเด็กตอนเด็กตอนเด็กโอลิฟอยู่ที่อีสาน
หืม ฮะ
โอลิฟอยู่ที่อีสาน
อะไรนะ
อยู่ที่อีสานค่ะแล้วก็มีแล้วพอโตมาน้องก็มาอยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว พื้น พื้นที่อีสาน
ใช่พื้นที่อุดรนะอยู่อุดรจ้า
คืออะไรวะ
คือเกิดที่อุดรแล้วก็มามามาเรียนเชียงใหม่อย่างนี้สิจ้ะ อ๋อพี่ไม่สัมภาษณ์ต่อเหรอ
เอาคุยน้ำตังโดนคุยตั้งนานไม่ใช่คนเหนือไม่ใช่คนเชียงใหม่เหรอ
ไม่
เอาพี่สั่งอาหารนี่พี่สั่งอาหารเหนือมาเต็มเพราะว่าหนูเป็นคนเหนือคนเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่มันก็ใช่คือ คือคือจะอี้เจ้าคือน้องอ่ะมาอยู่ที่เชียงใหม่แม่ก่อนน้องก็เลยอู้เมืองได้โตยแต่ว่าพี่บ่ได้ถามน้องนี่ว่าน้องแบบว่ามาเกิดที่จังหวัดไหนไออย่างเอี้ยน้องก็เลยอู้เมืองโตย
อุ้ย ผมเข้าใจว่าโอลิฟเป็นคนเหนือนะเนี่ยผมก็เลยสั่งอาหารเหนือมา
อืม เดี๋ยวเรื่องเรื่องขาวๆด้วย
เป็นคนที่ไหนนะ
เป็นคนอุดรจ้าก็คือว่าอยู่อยู่อุดรกับตอนนั้นน้องก็เรียนอยู่อุดรตั้งแต่มมต้นแล้วก็มาย้ายมาเรียนเอ่อเหนือตอนมปลายอะค่ะก็เลยเว้าแต่สองภาษา
ถ้าเป็นคนอีสานก็ต้องกินอาหารอีสานได้สิ
เอาได้อยู่แล้ว
จัดมาเอาอาหารอีสานมาให้น้องเลย
จัดมาเลย ปะทะ
กินของหนักๆไม่ต้องห่วงครับวันนี้อย่างที่บอกเรามีตัวช่วยครับตัวนี้อัลฟาคลอโรฟิลพัท เอา ไม่ต้องห่วงครับใครที่ชอบกินเผ็ดๆนะ
โอ้จัดเต็มแซ่บเวอร์
นี่ จัดไปปลาร้า นี่โอลีฟต้องกินให้ได้แกงผำเนี่ย
ฮะ
ผำพอพึ่ง
ไม่ใช่หำนะลูก
ใครจะเอาหำมาแกงอย่าว่า <laughs> อันนี้มีแต่จัดหนักจัดเต็มนะครับผู้ชมครับโอ้นึกว่าโอลีฟเป็นคนเหนือก็หลงอู้เหนือพูดมาตั้งนาน
อืม อืม
เขาไปเรียนอยู่เชียงใหม่
ใช่ใช่อุ้ยใช่
โอลีฟ
ค่ะ
กล้ากินไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่กินให้ดู
พี่กินทุกวันอยู่แล้วแหละไม่ยังไงเพราะว่าพี่เขามีตัวช่วยที่ดีไง
นะฮะ ใช่ อืมอืม
แซ่บ
หนูลองลองเนื้อก็ได้ลูกน้ำเนื้อน้ำเนื้อนะ
นะนะหนูอันนี้ก็ได้หนูชิมนี้ก็ได้
น่ะน่ะผำ
ความพอพึ่ง
บอกเออคือบอกเพิ่งนะทุกคนแกงผำ
อืม
อุ้ยมันคืออะไรมันคือเหมือนมีมีเม็ดอะไร
อืม
หอมมาก อืม อร่อยอ่ะ
เป็นไง
อุ้ยแซ่บค่ะ
แซ่บบ่
มันมันนัวเหมือน
น่า
มันก็นัวค่ะค่ะ
อืม
มันก็นัวค่ะค่ะ
ลองตำบักหุ่งนะตำบักหุ่งบาเผ็ดบ่
อร่อยนะ
อืม ตำบักหุ่ง
อืม เผ็ด
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เผ็ดอ่ะ
อืม ปกติยายมึงตลกฮามากนะมาเจอโอลิฟแล้วมึงยังไงเนี่ยไม่ธรรมชาติมึงเนี่ย
ยายยายปลื้มเขาอยู่
ฮะ
ใช่ไหม
ยายปลื้มเขายายติดตามทุกช่องทางของเขาเลย
เหรอ
ใช่ทุกอันทุก
อืม
ตอนนี้โอลิฟยังขายของอยู่
ยังขายอยู่แต่คือหลังจากที่โอลิฟดังเพราะว่าใส่เสื้อไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วโอลิฟก็ก็นิ่งไปแล้วรอบที่สองก็คือกับการที่โอลิฟพูดพูดแบบนี้ก็คือการที่โอลิฟพูดเป็นตัวของโอลิฟเองมันก็เลยทำให้เป็นกระแสขึ้นมาอีกรอบแล้วโอลิฟพูดโอลิฟบอกเพราะว่าโอลิฟอ่ะอยากจะขายอยากจะขายเป็นออนไลน์แล้วคราวนี้เพราะว่าหน้าร้านมันนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะยอดขายมันเท่าเดิมเราก็แบบว่าจะมีรายได้อื่นเพิ่มหนูก็เลยมากลายเป็นพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบ
เออ อ๋อ เคยเคยไปเล่น เอ็ม วี ให้ผมผมนะครับกับลำไยเออเพลงไมโครเวฟคือปกติโอลิฟเนี่ยเป็นคนพูดปกติไหมหรือพูดแบบนี้อยู่แล้ว
เอ้ยเพลงใช่ มาแล้วเพลง ใช่ ก็พูดปกติแบบนี้จะกินในกลุ่มนี้ค่ะมีเรื่องในนมเลยนะในหลอของสคริปต์แล้วก็คลิป ก็พูดอย่างนี้ตลอดเลย
เออเออเออ
ใช่
ตอนนี้นอกจาก อ่าขนมโตเกียวโอลีฟทำงานอะไรอย่างอื่นไหมลูก
ก็มี ก็คือตอนนี้ลิฟก็งานอดิเรกอื่นก็มีเหมือนแบบว่ามีงานติดต่อเข้ามาอย่างอื่นอย่างที่เราไม่เคยทำอย่างรีวงรีวิวอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อรีวิว
ใช่หรือโฆษณา เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็รับ
อืม อ๋อได้ข่าวว่าร้องเพลงด้วย
ใช่ใช่
ครบเครื่องเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ใช่จริงๆน้องก็เป็นคนชอบร้องเพลงอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะพี่
โอ้
ใช่ อยากให้ร้องฟังให้ไม่ให้ฟังไหม
ก่อนจะฟังเพลงจากน้องโอลีฟนะครับ
ค่ะ
โอ้โหผมฝากไว้เลยวันนี้นะครับเรากินกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
อัลฟาคอลเลฟิลพัทนะครับโอ้โหวันนี้อย่างที่พี่อีทบอกนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี สแตกแดกตับนะครับ หลายคลิปแล้วที่พี่อีทแนะนำตัวนี้นะครับเป็นคอลเลฟิลนะครับที่ผลิตมาจากต้นอัลฟาฟานะครับหนึ่งช้อนสามารถทดแทนผักได้ถึงสิบกิโลกรัมเลยนะครับใครที่กินอาหารรสจัดๆรสจัดๆแบบว่าโอ้โหกินแล้วแบบว่ากินแล้วนอนเลยเป็นกรดไหลย้อนแบบนี้หรือว่าใครที่ชอบกินแบบ อ่าหมูกระทะเป็นนักปาร์ตี้นะครับชอบสังสรรค์กินดึกๆกินเยอะๆเป็นมื้อหนักๆนะฮะแนะนำเลยนะครับ หรือถ้าใครกินเข้าไปแล้วแบบอาหารไม่ย่อยโอ้โหคือร่างกายเราเนี่ยถ้าเรากินอะไรเข้าไปนะฮะมันจะต้อง กำจัดออกมาเรื่อยๆนะครับหรือว่าลำไส้ใครที่ไม่ค่อยได้ดีท็อกเลยไม่ได้กำจัดของเสียเลยผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะนี่ฮะผมก็ใส่เหยือกนี่นะฮะ ใส่เข้าไปนี่แค่หนึ่งช้อนนะเมื่อกี้เต็มนี้ดูดิใส่ติ้งเลยนะครับนี่นี่อย่างที่บอกนะครับใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับนี่ใครที่เป็นกรดไหลย้อน ดีท็อกลำไส้ล้างลำไส้ขับสารพิษนะครับผิวพรรณดีนะครับลองเลย
ก็ย้ายย้ายออกบอ ย้ายออกบอ
ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญดีตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ นี่ฮะ อัลฟาคอลลิฟิลพัทนะครับวันนี้นะครับซื้อสองกระปุกนะครับแถมไปเลยหนึ่งกระปุกนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นยังไม่พอครับรับไปขนาดพกพาไปด้วยนะครับนี่หนึ่งกล่องไปเลยนะครับในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ ไลน์ แอด เรียว Elixir นะครับแล้วก็ Facebook เรียว Elixir นะครับหรือที่ร้านบูธร้านวัสันก็มีจำหน่ายแล้วนะครับหรือว่าตามร้านขายยาที่อยู่ในโลตัสนะครับผู้ชมครับแล้วก็ร้านขายยาเพียวนะครับที่อยู่ในบิ๊กซีนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับผู้ชมครับ ฝากไว้เลยนะฮะอ่ะเมื่อกี้บอกว่า ฟังเพลง
อยากฟังน้องร้องเพลงอยากฟังน้องร้องเพลง
ใช่ใช่ใช่คือคือคือลิฟอะก็มีอันนึงลิฟอะ
เพราะไหมเพราะไหม
พอค่ะจริงๆลิฟเป็นคนคือชอบชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยพี่ หากจะเป็นรถนั้นรักฉันก็คือฉันหากจะเป็นรถนั้นฉันจะเป็นนางสิ่งเพียงแค่เธอไม่เธอนำน้ำแม้ในความสักคนจะอยู่ใกล้ๆเธอเย่ จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไม่ต้องเอาดนตรีได้ไหมยายยายอยากฟังน้องน้องชัดๆเลย
ดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันกวนน้องให้น้องร้องเพราะๆสดๆเลย
อ๋อ หากจะเป็นรถเงินสองเสียงก็คือฉันหากจะเป็นรถเงินนั้นที่ต้องเป็นดาวเงินสองเสียงก็คือฉันหากจะเป็นรถเงินนั้นที่ต้องเป็นดาวจะอยู่เคียงข้างเธอไม่จะเหน็บหนาวแม้ในความสำคัญจะอยู่ใกล้ๆเธอเย่เย่หากจะเป็นรถยนต์สองเสียงก็คือฉันไอ้นั้นที่ต้องเป็นดาวจะอยู่เคียงข้างเธอมีจะเหน็บหนาวมีในความสำคัญจะอยู่ใกล้ๆเธอ